อย่างตัวนี้มันมีความพิเศษอะไรอีกไหมครับมันเข้ามือยังไงบ้าง
โอ้ก็อันดับแรกนะคะดีไซน์สวยมากนะคะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีฟ้านะคะนี่ก็ชอบสีฟ้าเหมือนกันสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็ที่มินนี่ชอบอย่างหนึงคือปกติเวลาถ่ายเซลฟี่เรารู้สึกว่ามันแคบแต่ว่าอันนี้ก็คือเลนส์เขากว้างนะคะระยะ
เออ
0.6 เท่าก็คือเห็นเราไม่ต้องยื่นไกลมากก็เห็นได้ทั้งบรรยากาศแล้วก็ตัวเราด้วยค่ะ
เออ
รับดูคอนเสิร์ตก็จะเหมาะ
เหมาะมากค่ะก็เหมาะถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนหลายๆคนก็เห็นเพื่อนทุกคนแน่นอนถ่าย portrait ก็ซูมแบบ 3.5 ซูมได้ไกลมากๆเลยค่ะอย่างเงี้ยภาพก็ยังคมชัดสวย
อ่ะโอเคฝากเลยลูกฝากได้เลย
ค่ะก็อยากฝากน้อง OPPO Reno15 Series 5G นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ ฝากผลงานของมินนี่ด้วยได้ไหมค่ะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเพลงของ i-dle ก็จะปล่อย ภายในเดือนมกราคมนี้ให้ฟังแน่นอนไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี World Tour แล้วก็วันที่ 21 มีนาคมนี้จะมาเล่นที่ Impact Arena นะคะยังไงก็ ใช่ก็มาดูพวกเรากันได้นะคะแล้วก็ถ้างานเดี่ยวก็เดี๋ยว มินนี่เพิ่งปิดกองหนัง 50 First Date ไปนะคะน่าจะ on ประมาณเดือนกันยาปีนี้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่าอ่ะพูดถึงความพร้อมเลยมีคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ตอนนี้กำลังอันดับแรกโฟกัสกับเพลงใหม่อยู่ค่ะก็เตรียมเพลงใหม่อยู่แล้วก็ตอนนี้กำลังดำเนินการเตรียมโชว์ของWorld Tour ครั้งที่4อยู่ค่ะ ก็ น่าจะมีโชว์พิเศษพิเศษโชว์ใหม่ๆให้แฟนๆได้ติดตามแน่นอนค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้อยู่ไทยบ่อย
อยู่ไทยบ่อยประมาณช่วงปลายปีที่แล้วอยู่ไทยบ่อยเพราะว่าบินกลับมาถ่ายหนังเยอะค่ะแล้วก็ปีนี้งานนี้เป็นงานแรกของปีนี้ที่บินมากลับมาเมืองไทย
เห็นว่าปี อืมปีที่แล้วก็ได้แบบพาครอบครัวแบบไปเที่ยวในไทยบ่อยขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
บ่อยบ่อยขึ้นค่ะแต่ว่าความจริงมาถ่ายหนัง schedule ค่อนข้างแน่นมากๆแทบไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะว่าถ่ายต่างจังหวัดตลอด ใช่ก็ไปถ่ายที่ภาคใต้ก็จะแบบ ใช่ไม่ได้เจอที่บ้านเท่าไร
แล้วแต่ละทริปที่เป็นทริปครอบครัวของเรามันสนุกขนาดไหน
อะไรนะ
ทริปครอบครัวของเรามันสนุกขนาดไหนเวลาเราไปเที่ยว
ทริปครอบครัวสนุกค่ะคือนี่เป็นคนชอบ spend time กับครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็ล่าสุดตอนปีใหม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็มาหาที่เกาหลี ใช่ก็หนาวๆ ค่ะก็ประมาณนี้
อ่ะอย่างเปิดปีใหม่มาก็ปังเลยไปมีไปมูหรืออะไรที่ไหนมาไหมครับมีมูอะไรไหมฮะ
ปีใหม่เหรอคะปีใหม่ <chuckles> ยังไม่ได้ไปมูที่ไหนอะค่ะแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะ
เออ
ค่ะอยากให้ปีนี้ปังๆ
อืม
ใช่
จริงๆเราเชื่อมากแค่ไหนกับเรื่องมูเตลู
เรื่องอืม
เรื่องมูเตลูก็เชื่อประมาณหนึ่งค่ะรู้สึกว่า ทำแล้วสบายใจก็ทำใช่ค่ะอย่างตอนบวงสรวงหนังก็ มีให้เก็บเหรียญ หนูก็ยังเก็บอยู่ทุกวันนี้อยู่ในกระเป๋าตังค์ <chuckles> ใช่ค่ะรู้สึกเออเป็นสิริมงคลก็เก็บไว้
เออ
เรียกว่าเป็นสายมูได้ไหมคะหรือว่าก็แบบทำตามๆถ้าเขาบอกว่าดีก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้นค่ะก็เรียกว่าสายมูได้ไหมก็ได้อยู่นะเขาบอกว่าดีแล้วก็ไป
เราปรึกษาใครบ้างไหมครับเรื่องสายมูอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาใครไหมเหรอคะความจริงก็จะมีอาจจะเดี๋ยวพี่ที่ดูตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะก็จะปรึกษา ที่ดูที่บ้านให้
แสดงว่าก็ต้องเช็คทุกปี
อย่างมี
เช็คดวงทุกปีเหมือนกัน
เรื่อยๆค่ะ ใช่คิดทุกครึ่งปี
อุ้ยเร็ว
อุ๊ยทุกครึ่งปี
มูถึงขั้นไหนต้องเป็นสีมงคลไหมหรือว่าก้าวเท้าไหน
เออ
สีมงคลก็ถ้าทุกครั้งที่มีงานสำคัญก็จะเช็ค สีมงคลหรือว่าเวลาวันที่อย่างเงี้ยหนูเช็คหมดใช่
แล้วอย่างปีนี้แม่หมอว่าไงบ้าง
เช็คอย่าง
เช็คยังเช็คยัง
ไอ้หมออันดับแรกก็ หนังจะปังค่ะ
ไม่
เออ
เออ
ค่ะ
ไม่มีพกเครื่องรางอะไรติดตัวไหมแบบว่าสิ่งเนี้ยต้องพกไว้
เครื่องราง ไม่ได้พกแต่ก็บางทีมีเหมือนกันที่คุณแม่แบบสมมติคุณแม่ไปมูมาแล้วก็ให้เป็นสร้อยเป็นกำไลหรืออะไรติดตัวมาก็มีเหมือนกันค่ะใช่
เออ
สุดท้ายให้ฝากหน่อยครับคอนเสิร์ตปีนี้ว่ายังไงบ้างตารางไทม์ไลน์
ค่ะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวภายในเดือนนี้นะคะ i-dle จะปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะก็เดี๋ยวรอฟังกันได้แล้วก็วันที่ 21 มีนาคมนี้นะคะ i-dle จะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองไทยที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะใครอยากมาดูก็มาดูพวกเราได้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมีโชว์ใหม่ๆโชว์ใหม่ๆอลังการงานสร้างเตรียมรอ Neverland ทุกคนอยู่นะคะแล้วก็ยังไงฝาก 50 First Date ที่จะ on เดือนประมาณเดือนกันยายนปีนี้ด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะฝากน้อง
อ๋อ
OPPO Reno 4 Series
<laughs>
ไม่ลืมนะ
OPPO Reno15 Series นะคะถ้า
เอ อ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
โอเคครับเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
insert จ้า insert กล้องกลางก่อน
อ๋อ is it
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดิน
อ่ะมินนี่มา
มาทางนี้มาอ่ะ
ไล่ไปทีไล่ไป
ขอกล้องนี้นะคะกล้องมินนี่จ๋ากล้องพี่นะจ๊ะ กล้องนี้ค่ะโอเค
มีกล้องบน
มินิกล้องนี้นะครับ
นี่กล้องก็สวยโทรศัพท์ก็ดี
มีกล้องบนหน่อยจ้าหนึ่งสองสามโอเค
มินนี่ขอโฟกัสอันนี้ทีได้ไหมลูกโอเคค่ะ
มิน
มินิขอกล้องนี้อีกทีหนึ่งหน่อย
เออมิน มิน